คิมซึงกิล คิมมุนวาน คิมมินแจ คิมยองกร และคิมจินซู นี่คือเหล่าแนวรับของทีมชาติเกาหลีใต้ในเกมแพ้กับกาหน้า สามต่อสอง มี ห้า คิมที่อยู่ในสนาม และอีก หนึ่ง คิมอยู่บนม้านั่งสำรอง คำถามง่ายๆคือทำไมคนเกาหลีใต้ถึงใช้นามสกุลคิมกันเยอะแยะมากมายขนาดนี้ล่ะครับ สวัสดีครับ นี่คือคิดไซด์โค้งเคลียร์เคิร์ฟไขทุกข้อสงสัยในวงการฟุตบอลกับผมต้องพุทธิพงศ์นะครับ วันนี้ก็เป็นอีกหนึ่งเรื่องเกี่ยวกับทีมจากทวีปเอเชียอย่างทีมชาติเกาหลีใต้นะครับ ที่พวกเราอาจจะสงสัยกันพอสมควรเลยนะครับ กับคำถามที่ว่าทำไมทีมชาติเกาหลีใต้ในชุดลุยศึกฟุตบอลโลก สองพันยี่สิบสอง ครั้งนี้เนี่ยมีคนใช้นามสกุลคิมมากถึง หก จาก ยี่สิบหก คนในทีมครับ ว่ากันว่าถ้าคุณเดินไปในที่พลุกพล่านแล้วตะโกนว่าเฮ้ยคิม คนก็จะหันมามองคุณเพียบเลยแหละครับเพราะว่าคนนามสกุลคิมนั้นถือเป็น ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ของประชากรในประเทศเกาหลีใต้เลยทีเดียว ถ้าพร้อมแล้วนะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์ กด Subscribe และกดกระดิ่งแจ้งเตือน ผ่านทุกช่องทางของ Think Curve คิดไซด์โค้ง เพื่อที่ท่านจะได้ไม่พลาดคอนเทนต์ใหม่ๆของเรานะครับ เอาละครับ ไปเข้าเรื่องกันดีกว่าครับว่าทำไมคนเกาหลีใต้ถึงใช้นามสกุลคิมกันเยอะแยะขนาดนี้ครับไม่ได้เป็นเรื่องบังเอิญนะครับที่มีนักเตะนามสกุลคิมติดทีมชาติเกาหลีใต้มากมายขนาดนี้ เพราะถ้ามองที่จำนวนประชากรทั้งหมด ห้าสิบ ล้านคนในประเทศปรากฏว่ามีคนนามสกุลคิมถึง สิบ ล้านคน เยอะถึง หนึ่งในห้า ของประเทศเลยทีเดียวนะครับ เรื่องแบบนี้มันไม่ใช่แค่เรื่องฟุตบอลเท่านั้นนะครับ แต่มันคือเรื่องประวัติศาสตร์ชาติของเกาหลีใต้เลยก็ว่าได้ ย้อนกลับไปในปี หนึ่งพันสามร้อยเก้าสิบสอง ครับ ยุคนั้นปกครองโดยราชวงศ์โชซอน ถ้านึกภาพบรรยากาศไม่ออก ก็ให้นึกเอาบรรยากาศบ้านเมืองจากซีรีส์ดังของ Netflix อย่าง Kingdom ซอมบี้บุกเมืองเอาแทนนะครับ เพราะนั่นคือช่วงยุคสมัยไล่ๆกันกับที่ถูกเรียกว่ายุคโชซอนนั่นเองครับว่ากันตามตรงนะครับณตอนนั้นนามสกุลไม่ใช่เรื่องของชาวบ้าน หรือชนชั้นกลางถึงชั้นล่างเลยนะครับ นามสกุลมีไว้สำหรับกลุ่มชนชั้นสูงหรือราชวงศ์ เหตุผลก็เพราะว่าการมีนามสกุลนำหน้า เป็นการบอกถึงชาติกำเนิด เป็นการบอกว่าคนคนนี้มาจากตระกูลใหญ่ตระกูลไหนกันแน่ และนามสกุลไหนล่ะครับ ที่ถือว่าเป็นเบอร์ใหญ่ที่สุดของเกาหลีใต้ในยุคสมัยนั้น ท่านผู้ชมเดาออกไหมครับ ใช่แล้วครับ นามสกุลคิมนั่นเองนะครับที่ถือว่านำโด่งมาในฐานะนามสกุลที่อยู่ใกล้ชิดกับราชบัลลังก์มากที่สุดครับ ขณะที่นามสกุลอันดับสองที่ตามมาก็คือนามสกุล อี ครับ ส่วนสาเหตุที่คิมชนะ อี นะครับ ก็เป็นเพราะว่าคิมคือชื่อเต็มของคิมซูโรครับ กษัตริย์องค์แรกของอาณาจักรคายา ว่ากันว่าเป็นจุดเริ่มต้นสร้างชาติทั้งหมดทั้งมวลของตระกูลคิมในยุค สองพัน ปีก่อน และสืบทอดเชื้อสายกันมาจนถึงปัจจุบัน ตัดภาพกลับมาที่ปุถุชนคนธรรมดากันบ้างนะครับ ส่วนนี้ก็เป็นเหมือนกันทุกประเทศทุกที่ทั่วโลกที่สามัญชนอยากจะไต่ไปยังระดับของราชวงศ์และชนชั้นสูง ประจวบเหมาะกับเมื่อช่วงหนึ่งที่ราชวงศ์โชซอนประสบพบกับความพินาศอันเป็นวัฏจักรของชนชั้นปกครอง ที่ต้องแย่งชิงตำแหน่งสูงสุดกันและนำมาซึ่งสงครามครับในเมื่อสงครามหลีกเลี่ยงไม่ได้นะครับสิ่งที่จะต้องใช้มากที่สุดในสงครามไม่ว่าจะยุคไหนก็ตามนั่นก็คือเงินครับเพื่อนำมาซื้ออาวุธหรือแม้กระทั่งการจ้างนักรบฝีมือดีเพื่อมาช่วยรบนั่นเองครับอย่างที่ได้กล่าวไว้ในข้างต้นนะครับชาวบ้านตาสีตาสาหากมีโอกาสก็อยากได้สัมผัสบรรยากาศความเป็นชาวรั้วชาววังกับเขาสักครั้งเหมือนกันนะครับดังนั้นเมื่อมีการประกาศขายนามสกุลเหล่าประชาชนคนชั้นกลางที่พอจะมีเงินมีทองเหลือกินเหลือเก็บจึงยอมเสียเงินก้อนเพื่อซื้อนามสกุลชาววังมาใช้โดยกลุ่มแรกๆที่ซื้อนามสกุลใช้ก็คือกลุ่มพ่อค้าครับที่ร่ำรวยแต่เกิดมาในครอบครัวธรรมดาแน่นอนที่สุดว่าไม่มีนามสกุลไหนที่เป็นที่หมายตาเท่ากับนามสกุลคิมที่ว่ากันว่าใกล้ชิดเชื้อพระวงศ์ที่สุดดังนั้นนามสกุลคิมจึงเป็นนามสกุลขายดีระดับ best seller เพราะชนชั้นกลางชนชั้นพ่อค้าซื้อนามสกุลไปเดินเบ่งประมาณว่าพวกตนได้ยกระดับห่างชั้นจากไพร่ขึ้นไปอีกหนึ่งขั้นแล้วนั่นเองนะครับทีนี้พวกคุณอาจจะสงสัยว่าอ้าวแล้วทำไมคนที่ไม่มีเงินก็จะยังไม่มีนามสกุลใช่ไหมครับ และทำไมถึงต่อยอดมาจนถึงปัจจุบันได้ถึงสิบล้านคนนับเป็นหนึ่งในห้าของประชากรจนถึงทุกวันนี้เดินหน้ามาที่ช่วงปี หนึ่งพันเก้าร้อยสิบ นะครับช่วงดังกล่าวเป็นช่วงของสงครามระหว่างญี่ปุ่นกับเกาหลีใต้ซึ่งณเวลานั้นเกาหลีเริ่มเสียดินแดนและตกเป็นอาณานิคมของญี่ปุ่นเมื่อญี่ปุ่นครอบครองได้แล้วพวกเขาจึงออกแบบวิธีการปกครองที่ง่ายและมีประสิทธิภาพนั่นคือการระบุตัวตนของประชาชนเกาหลีใต้แต่ละคนให้ชัดเจนครับความคิดแรกที่ออกมาก็คือการให้ทุกคนในประเทศเกาหลีใต้ไม่ว่าจะยากดีมีจนเป็นคนเสื่อผืนหมอนใบก็ตามนะครับทุกคนต้องรายงานตัวกับรัฐบาลใหม่ซึ่งจากกฎหมายนี้เองก็เป็นการเปิดโอกาสให้เหล่าชนชั้นล่างได้เลือกนามสกุลของตัวเองครับนั่นหมายความว่าพวกเขาสามารถใส่นามสกุลคิมซึ่งเป็นนามสกุลเชื้อพระวงศ์ได้โดยไม่ต้องเสียเงินสักแดงเดียวซึ่งนั่นเองทำให้นามสกุลคิมกระจายตัวแบบมากขึ้นเรื่อยๆจนกระทั่งเป็นสิบล้านคนในปัจจุบันขณะที่สกุลอื่นๆที่ฮิตตามกันมานะครับก็คืออี พักชเวและจองซึ่งชื่อเหล่านี้เราก็เห็นปรากฏในชื่อของนักฟุตบอลทีมชาติเกาหลีใต้หรือคนดังในวงการอื่นๆอยู่บ่อยๆนะครับเรียกได้ว่าในสังคมเกาหลีนามสกุลเป็นภาพสะท้อนของประวัติศาสตร์การเมืองเศรษฐกิจของประเทศมากพอๆกับที่เป็นลำดับวงตระกูลเลยทีเดียวการสำรวจประวัติศาสตร์อันเป็นเอกลักษณ์ของคาบสมุทรเกาหลีใต้ได้เปิดเผยความจริงอันน่าทึ่งออกมาครับและนี่คือเบื้องหลังที่ว่าทำไมประเทศนี้ถึงไม่มีความหลากหลายในเรื่องของนามสกุล และนี่คือคำตอบว่าทำไมประเทศเกาหลีใต้ถึงมีนามสกุลคิมเยอะแยะไปหมดนะครับไม่เว้นแม้กระทั่งนักเตะทีมชาติเกาหลีใต้ชุดลุยศึกฟุตบอลโลก สองพันยี่สิบสอง ที่กาตาร์นั่นเองครับและทั้งหมดนี้คือคิดไซโค้ง Clear Curve ไขทุกข้อสงสัยในวงการฟุตบอลกับผมต้องพุทธิพงศ์นะครับยังไงก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe และกดกระดิ่งแจ้งเตือนผ่านทุกช่องทางของ Think Curve คิดไซโค้งและตอนนี้เรามี ดับเบิลยู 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 ดอท thinkcurve ดอท ซี โอ ให้ติดตามกันในรูปแบบของบทความแล้วนะครับเอาละครับวันนี้ลาไปแล้วพบกันใหม่ตอนหน้าสวัสดีครับ